สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราพาเดินชม ธรรมชาติตอนเย็น วันนี้กลับบ้านที่สนามชัย อันนี้เขาเฮ็ดใหม่เลยของเก่ามันพัง ถนนพัง เฮ็ดใหม่ ดูท้องฟ้า ท้องฟ้างาม โอ้ผู้ใดมาจุดตะเกียงอยู่นี่วะ ตะเกียงด้วย ตะเกียงอิหยังน้อนี่ มีตะเกียงอยู่พี่พร้อม เออ นก ทุ่ง ทุ่งนาข้าวกำลังออก คือหาสมัยตะกี้เนี่ยหาใส่เบ็ดนำอัน ทุ่งนา ใส่เบ็ด แล้วก็ได้ปลาหมอได้ปลาข่อ โอ้บรรยากาศดี มีภูเขานำเดะแต่ว่าถ่ายบ่เห็น ต้นไม้มันบังไว้แล้ว อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเอาไว้สูบน้ำใส่แท็งก์ เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน ท้องฟ้างามอยู่เดะนี่ นี่ อันนี้แท็งก์น้ำหมู่บ้าน มีสองอัน มีตรงนี้กับตรงนู้นแท่งหนึ่งเนาะ มีสองแท่ง บรรยากาศดีอยู่เด้ ฝนบ่ตกแลงนี่ อันนั้นก็ช่างกบ มีปลาบ่บุนี่ นก นกหลายอยู่เด้ บรรยากาศดี อยู่สนามชัยนี่ฝนตกหมดมื้อฝนตกทุกมื้อ โอ้นก เบิ่งไฟก็กระพริบแผลบๆ หลง หลง หลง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  เอาหยังใส่หัวล่ะ
เอาหอมมันต้องกินแบบนี้
อืม
ไอ้กระป๋องเหลือง
เนี่ยถ่ายถ่ายคลิปเรื่องอยู่
เอ้า
ของเหลืองอ่ะ
ละลายได้อล่ะเด้อมันเป็นไงเด้อ
แทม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 
พอพออย่าพึ่ง
นี่หมูกระทะนำเด้อมื้อนี้
น้อย พึ่งพอก่อนพอพอ
ไอ้เมยปิดแป๊บเดียวเองอ่ะ
ลง
วันที่ ยี่สิบสี่เปิดแล้ว
สองอาทิตย์
ว่า
ลงเสบียง
เขาบ่ได้ปิดหลายดอก
ที่อื่นก็ปิดมาก่อนแล้ว
จะเอ๋
ที่อื่นก็ปิดมาเป็นอาทิตย์แล้ว
แซ่บบ่
ถ้าอนุ
อันนี้ปิดแค่นี้เลย
ถ้าเด็กเตี้ยเตี้ยหาอนุบาลเขายังบ่ปิดมันบอก
อ้าวเร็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 วถ่ายถ่ายถ่าย
นั่นแหละบ่ได้ปิด
คือ
ตามกัน
ถ้าเด็กเตรียม
มองเนี่ย
ไลฟ์สดเหรอ
หลานวันนี้หลานมาหาตา
ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเตรียมก็แบบว่า
ตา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 เอ
ไลฟ์สดเหรอ
เตรี้
ย
โบ
ยมเนี่ยเขามันเหมือนว่า
ว่ะโอ้โอ้โอ้ยดูดูดู
ไหนรองเท้าน่ะ
มันไม่มีเทอมแต่ว่า
อัดคลิป
ซื้อให้
ไปปลายขาดๆได้
คุณอยู่ในห้องน้ำไปมา
อาจจะไปไป
คิดถึงตาจังเลยว่ะ
เออมันมันเหมือนการแบบไปฝากเลี้ยงอ่ะพูด
อัดคลิปลงยูทูบ
คิดถึงตาจังเลย
ง่ายๆนะเออมันเป็นเหมือน
หอมตาที่
ว่ะ
เตรียมนะ
ละหอม
ยัง
คือถ้า
ตา
ตัดต่อไม่เสร็จเลยนะใหญ่คลิปเราอ่ะ
อนุบาลหนึ่งไปแล้วมันจะเหมือนกับพวกวันหนึ่งขึ้นไปแล้วนะ
เหม็นปาก
เหม็นปาก
ใช่
เหม็นปากเบียร์เหม็นปากเบียร์ตากินเหล้าดิเออเหม็นปากเบียร์เขา
เบียร์ ได้หยังให้หลานกิน
ไก่ กินเป็นสิบแล้วพอก่อนพอก่อนพอหามเอาอีกนะพอแล้ว โอเคบ่
เบิดเดี๋ยวเนาะโอเคเนาะ
มันเหมิดสองจอกแล้ว
อ้าวเมไอเมมันหยิบนมให้เมยอ่ะ
โอเคเนาะ
สื่อวายุน
โอ้
พอแล้วเอาเอาเขาบ่นี่
ขาเลยขาเลย ได้นมโรงเรียนมา
เขาเออเขาใหญ่
สี่ห้ากล่องอ่ะ
คนยังตีนเหย่าขึ้นอ่ะแท้
เดี๋ยวบ่ให้หมาตำลมเนาะ
มันเจาะหมดเลย
สวยไหม
หน่อยไรกับหมาตำลม
เป็นไง
เจาะกินไปห้ากล่องอ่ะกินหน่อยเดียวแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วเสียดิทิ้งหมดเลยเว้ย
อากาศดี
เจาะหมดเลย
ไอ้ต้นนั้นทำปุ๋ยได้เลยเลย
ใช่ไหมนม
ไฟเลยละมั้งเต้าอันนั้น
เอามาเทเท
เต้านั่นนะ
เพราะนมถ้ามันเจาะแล้วมัน
ต้นไม้แม่
แต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นอาทิตย์เนี่ยหมายถึงอาทิตย์ทิ้งเนี่ย คือมันหลายวันแต่ถ้าเกิดคือเจาะมันกินไม่หมดแล้วสองวันมันเสียนะ
ฮอร์โมนไทย ไอ้แน่เอา
โอ้กล่องหัว
ไอ้แน่
ไม่ค่อยหมุน
ฮอร์โมนไทยเอาเอาผมแต่นู่นผมผมผมเหลือหลายอยู่ ใส่ขวดไปนะ ได้ดิ ได้คนละหลายบาทเลยนะ